สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พาทุกท่านมาชม บรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำ ของคำผุนร่วมมิตรนะครับคุณผู้ชมครับ ที่บ้านดวนใหญ่ ตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้สถานที่มือแรงนี่ กะสีแคบไปจักหน่อยนึงนะครับ พี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศ คืนนี้นะครับ พี่น้องครับ บ้านดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับ พี่น้องครับมื้อนี้ คำผุนร่วมมิตรนะครับ พี่น้องครับ ทำการแสดงอยู่บ้านดวนใหญ่ครับพี่น้องครับ บ้านดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้นี่เพิ่นก็กำลังตั้งเวทีกันอยู่นะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ บรรยากาศของการตั้งเวทีนะครับ อยู่ อยู่วัดนะครับ วัด ผมจำชื่อวัดเพิ่นบ่ได้นะครับ อยู่วัดบ้านดวนใหญ่นี่แหละครับ พี่น้องครับ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คำผุนร่วมมิตร ทำการแสดงที่บ้านดวนใหญ่ ตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ มือแรกนี่นะครับ พี่น้องครับ บ้านดวนใหญ่นะครับ พี่น้องครับ มือแรกครับ คำผุนร่วมมิตรครับ บ้านดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นอยู่กับการตั้งเวทีครับพี่น้องครับ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คำผุนร่วมมิตร ทำการแสดงที่บ้านดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเดินชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องครับ อ่านี่แหละครับชื่อวัดเป็นวัดนิวาสสุวรรณาราม บ้านดวนใหญ่นะครับ ชื่อวัด
หนึ่งตังเขาบอกนะว่า
โอ้พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มมากกันแล้วครับพี่น้องครับ
ไว้ถวายพระ
เอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ